ไปเริ่มตอนแรกกันในจังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนนะครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและก็วางพานภูมิดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2566 ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนำโดยนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนเข้าร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2566 และก็ถือว่าเป็นวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับเทบริเวณลานดานาศาลา100 ปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารครับ
ค่ะจากนั้นก็ได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนเข้ารวมในพิธีเป็นจำนวนมากเพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยมาอย่างยาวนานค่ะ